สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่ๆ วันนี้ผมวิศวะบ้าบอลขอนำเสนอข่าวสารอัปเดตความเคลื่อนไหวการซื้อตัวต่างๆของทีมลิเวอร์พูลนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกเลยนะครับเพื่อนๆพี่ๆ ข่าวนี้ก็เป็นข่าวอะไรไปไม่ได้นอกจากการได้แชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์ของทีมลิเวอร์พูลนั่นเอง โดยการได้แชมป์ครั้งสุดท้ายของลิเวอร์พูลก่อนครั้งนี้ต้องย้อนกลับไปในปี สองพันหก ซึ่งลิเวอร์พูลเฝ้ารอคอยแชมป์นี้มาถึง สิบหก ปี ถึงแม้ถ้วยคอมมูนิตี้ชิลด์จะเป็นถ้วยการกุศลนะครับ แต่ว่าจริงๆมันก็เป็น ถ้วยที่น่าภูมิใจเหมือนกันนะครับ เพื่อนๆพี่ๆ เพราะว่า สองทีมที่เข้ามาชิงแชมป์กันเนี่ย ทีมหนึ่งเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีก อีกทีมหนึ่งเป็นแชมป์ เอฟ เอ ครับ ซึ่งแต่ละทีมต้องใช้ความยากลำบากในการเป็นแชมป์ และก็ต้องมาชิงกันอีกทีหนึ่ง ผมก็มองว่ามันก็ค่อนข้างมีค่าเหมือนกันนะครับแชมป์นี้ ข่าวต่อไปเป็นข่าวที่ เดแคนไรท์ออกมาให้สัมภาษณ์ กับ ช่อง YouTube ช่องหนึ่งนะครับ ว่า ในเวลานี้พี่ตะโก้ของเราคือกองกลางที่เก่งที่สุดในเกาะอังกฤษคนหนึ่งเหมือนกันนะครับ ข่าวต่อไปนะครับเพื่อนๆพี่ๆ ลูกพี่ฟานไดค์ออกมาบอก น้องหนุนของเราว่า ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับค่าตัวและให้ดูรุ่นพี่อย่างโรเบโต เฟอร์มิโนเป็นแบบอย่าง และฟานไดค์ยังออกมาเตือน บรรดานักเตะกองหลังทั้งหลายในพรีเมียร์ลีก ให้ระวังเออร์ลิง เบลท์ ฮาแลนด์ไว้ให้ดี ขอบคุณนะครับเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมช่องของผม คลิปนี้เป็นคลิปแรกที่ผมทำขึ้นมานะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับเพื่อนๆพี่ๆ โดยผมวิศวะบ้าบอล